สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สดพี่เสือด้วยมีหัวใจส่งหัวใจมีดาวเป้ดาวมานะครับ ใครหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์แท็กให้เพื่อนให้ฝูงหน่อยนะครับขอกดให้เขาหน่อยเจ็ดที่นั่งนานๆเอาเข้ามาทีเห็นถาม Innova Innova มาให้แล้วและ Innova ไม่แก๊สชุดแต่งรอบคันแถมสีขาวด้วย Innova ไม่แก๊สชุดแต่งรอบคันสีขาวด้วย นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูทีละตะเข็บและข้างในเป็นเบาะหนังลายไม้ปี สองพันสิบเอ็ด สวย เปิดทุกคัน ไม่มีกลัวผมอะ ไม่รู้จะกลัวทำไม พอรถเราเดิม นี่ดู นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเจอโปรสุดพิเศษแล้วจะช็อกกันทั้งวงการ เซ็นเซอร์หลังสองจุดนะคันนี้นะเซ็นเซอร์หลังสองจุด Toyota Innova ตัว V นะตัวท็อปนะครับตัว V นะเป็นตัวท็อปนะ ตัว Low ไม่เล่นนะไม่เอา เสียชื่อนี่น็อตหลังท้ายหลังเดิม นะยังไม่ล้างทำความสะอาดนะเพิ่งเข้าเลยนะ นะซ้ายขวานะครับนี่คือสภาพเดิมๆเลยพี่ดูดิ พี่ดูดิ ตรงนี้มันเป็นเจ็ดที่นั่งนะสามารถพับเอาเอาวางลงได้เหมือน Fortuner แล้วตรงกลางเนี่ยเห็นไหม ตรงกลางเหมือนเอาผาดมันเดินเข้าได้ สุดในรุ่น แล้วดูดิพาชุดแต่งมารอบคันแล้ว นะพาชุดแต่งมารอบคันแล้วยังไงผมว่าก็สวย ผมว่ายังไงก็สวยดูดิล้อแม็กนะไม่ใช่ล้อกระทะนะครับมาด้วยคอมขอบขอบสิบห้า นี่ดู สุดไหมล่ะ สุดผมว่าสุด ถ้าพี่ว่าสุดผมก็ว่าสุด นี่ดู กองแกงกองแกง ผมก่อสร้างอยู่นะก่อสร้างไปขายรถไปนะช่วยมาซื้อผมหน่อยผมต้องใช้เงินค่าก่อสร้าง นะครับดูนะ เดิมนะ นะครับเดิมนะช่วยมาซื้อผมหน่อยยังไงพี่ก็ซื้อรถอยู่แล้วเนี่ยแล้วมือจับเป็นโครเมียมนะครับนะครับชุดแต่งริ้วตรงกลางครบหมดสปอยเลอร์สเกิร์ตครบหมดนะครับโลโก้ วี วี ที ไอ อยู่ครบนะครับสภาพสภาพค่อนข้างสมบูรณ์แล้วตาไฟก็สวยแจ๋วแหวว สวยแจ๋วแหวว ซื้อรถกับผมเนี่ยคืออย่างหนึ่งเนี่ยคือคือเนี่ยคือยังไม่ทำความสะอาดสะเอิดเลยแต่ว่าโดยรอบคัน body โดยโครงสร้างโดยอะไรเนี้ย คือผมรับประกันเลยว่าของผมเดิมแน่นอนเนี่ยผมจะเน้นหลักๆคือขาย body พี่ดีอย่างที่ผมได้ดูรถผมอย่างนี้เพราะว่าอะไรป่ะ ผมตั้งใจนะไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ล้างนะ ผมตั้งใจให้พี่ได้เห็นรถสภาพ เข้ามาก่อนก่อนที่ผมจะปรับสภาพ ปรับสภาพใครก็ปรับได้ นะครับพี่วิ่งเข้า car care สามร้อยห้าสิบบาทรถเอี่ยมแล้วพี่ก็เคยทำล้างห้องคงล้างห้องเครื่องสามร้อยห้าสิบบาทเอี่ยมลงแว็กซี่เงาแวบเงาแวบเงาแวบแต่นี่พี่ดูผม ผมจะให้พี่ได้เห็นเดิมๆสภาพมันเดิมๆ วี วี ที ไอ ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ทำมาเพื่อให้พี่ดูดูมันสวยแต่ผมอยากให้พี่เห็นของเดิมพี่ดูดิ สวยไหมล่ะเนี่ยดูดิ นี่ดู ทุกอย่างคานเคินหม้อนงหม้อน้ำสวยหมด เอาเอาหน่อยไหมล่ะเดี๋ยวเจออินโนวาผมหรอกมามามาเล่นแถวนี้ เดี๋ยวเด้งรับเลยอินโนวาถูกไหม คันนี้ Toyota Innova สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบเอ็ด ขายให้ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพัน บาท ผ่อน หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นผ่อน หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นรายได้เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป add ไลน์ที่ผมปักหมุดให้เราทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมา พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วไป test drive ด้วยกันไหมไปดูภายในไปดูเลขไมล์ไปดูเบาะหนังสวยๆหน่อยมาเชิญ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตร เห็นไหมค้างไว้ก่อนไมล์หนึ่งแสนห้านะอ่ะดูหน้าจอโตโยต้าแท้นะเอา ไม่ทันซะแล้วอ่ะเดี๋ยวดับเครื่องใหม่เดี๋ยวพี่ไม่เห็นหน้าจอผมจะอวดหน้าจอผมหน่อย นะครับ หน้าจอผมโตโยต้าแท้นะ เกียร์ออโต้ เบาะหนังลายไม้ เห็นไหม เบาะหนังลายไม้แต่วิทยุไม่ได้เปิดนะ นะเดี๋ยวโดนลิขสงลิขสิทธิ์เพลงนะครับเพราะเราเราเผยแพร่หลายช่องทางซื้อผมวันนี้ เอางี้แล้วกันแมนแมนคุยกันแถมทีวีไปเครื่องปะ เปิดไง อ่ะแถมทีวีให้เครื่องนึงเอาเอาไปแถมทีวีให้เครื่องนึงจบนะ ได้ทีวีแล้วก็พอใจกันแล้วแหละผมว่า นะลูกค้าได้ทีวีแล้วพอใจกันไหม ผมว่าน่าจะพอใจนะถ้าพอใจผมจะออกรถแล้วโอ้โหน้ำมันจะน้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมดนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับนะครับเอ่อด้านข้างเป็นเป็นกระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้หมดแล้วนะส่วนตัวนี้จะเป็นตัว park นะครับ park sensor นะตัว P นะให้นะกดไปปุ๊บจะเป็นเซนเซอร์ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีครบหมดนะครับที่ power charge ทั้งสองข้างและตัวนี้มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ด้วยนะครับนะครับส่วนผังหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะเป็น touch screen หรือเปล่า นะ touch screen นะ นะ touch screen นะครับ touch screen นะหน้าจอเป็น touch screen นะเอาไปไหนแล้วหน้าจอเป็น touch screen แล้วกันนะส่วนผังหน้าจอแอร์จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับขึ้นปรับขึ้นปรับลงแล้วตัวเลขโอ้โหหนาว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 แล้วตัวเลขผมค่อนข้างสมบูรณ์นะตัวเลขสวยนะครับแล้วได้เบาะหนังลายไม้พี่มาเอาไปจะ test แล้วนะ ไปกันหรือยัง พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อย ไป เดี๋ยวพาไปดูทางเข้าอีกทางหนึ่งใครที่มาจากทางบางนาตราดติดตามพี่เสือไว้ บางนาตราดติดตามพี่เสือไว้ ไปเติมน้ำมันด้วยเติมน้ำมันโชว์หน่อย โอ้โหจะถึงไหมเนี่ย โอ้โห อ้าว ผมนี่ ไม่เสียวเลยนะ เสียวน้ำมันหมด แต่ต้องถ่ายไปด้านหน้า นะถ่ายไปด้านหน้านะ ว่าว่าเราขับไปเออคุณใดตัวเนี้ยตาไฟมันแบบว่าเป็นตัวยาวแล้วข้างหลังก็เป็นแถวอะ มันเหมือนเนี่ยคนขับเยอะด้วยนะดูดิ ตัวไฟทาคุณใดตัวเนี้ย ตอนแรกเห็นวันแรกตกใจเฮ้ย รถยี่ห้ออะไรวะ ตกใจดูเนี่ยขับสองคันคันนี้คันหนึ่งเลยคันนี้ข้างๆมาป้ายแดงคันหนึ่ง ดูตาไฟดิ สองจุดสอง ดี เครื่องดีเซล เติมน้ำมันปอปั๊มปตทกัน ผมใกล้หมดอ่ะห้างปั๊มร้านอาหารของการกิน ที่นวดครบหมด one stop service มาอยู่ที่ผมหมดแล้ว แต่จริงๆแล้วผมย้ายไปอยู่ใกล้เขา อยู่ใจกลางทุกอย่าง บี ที เอส นี่เติมได้อะไรนะ ฟรีจิฟฟี่นี่โฆษณาปตทต้องเข้าผมแล้วปตทต้องเข้าผมแล้ว เฮ้ยคันนี้ตอนเบนซินนะ มาเอาแมสมาด้วยพอดีเลย อียี่สิบห้าร้อย เวลาโปรดเติมน้ำมันเนี่ยพี่ดูนะมันจะมีเนี่ยมันจะมีสีดำกับสีสีดำกับสีบอดสีครีมถ้าสีดำเนี่ยจะเป็นถังน้ำมันถ้าสีครีมเป็นฝากระโปรงอ่ะกดตัวนี้ไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะนี่นะใครได้ใครได้ อียี่สิบห้าร้อย
อียี่สิบห้านะขอยาบางไพ่นะ
วางป้ายได้เลยจ้า ใส่แมสก่อน นะเร็วๆดูนี่ ไปดูได้เลย นี่ดูดูน้ำมันนะนี่น้ำมันตกเกนะเดี๋ยวดูว่าห้าร้อยเติมได้เท่าไหร่ นะไม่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 ให้ถ่ายตรงนู้น
เอาอันนั้นมาให้ก็ได้กาแฟลูกอะไรไหมกาแฟ โอเลี้ยง
เฮ้ยเอา เอาเก้าห้าดีกว่า
เอาก็ห้า
เอาเก้าห้าเอาเก้าห้าห้าร้อย มันเติม อี ยี่สิบไม่ได้มันเติมได้ถึง อี สิบอ่ะ
ความคือ ยี่สิบเก้าหนึ่ง
อ่ะ รูปบัตรใครอ่ะ
สักครู่นะคะอ๋อจ้ะ
มันปกติผมไม่ค่อยได้เติมไง
ค่ะ
ให้เขามาเติม ตื่นเต้นหน่อย อ่ะ ห้าร้อยได้กี่เดตสิบสอง
สองจุดห้าเก้าสี่ค่ะ
อ๋อ สิบสองลิตรนี่ลิตรเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้เก้าห้าอยู่ที่สามเก้าจุดเจ็ดสิบสตางค์
โอ้ถูกจังเลย
ค่ะ
เหมือนได้ฟรี นี่ดูดิ ภาพมองไม่ชัดนะ นี่ห้าร้อยบาทได้สิบสองลิตรครึ่งก็ สิบสองลิตรครึ่งอะนะครับ แล้วคือตัวนี้เติมได้นะเบนซินนะตัวนี้เป็นอินโนวาเติมเบนซินนะอะนะครับ เดี๋ยวรอเขาเอาสลุงสลิปมาให้ โอ้โห มาแล้ววิ่งได้ยาวเลย โอ้โหน้ำมันตะกี้ตกเกเลยวิ่งมาได้เกือบครึ่งเกือบครึ่งถังนะ ได้มาขีดกว่าขีดกว่านะ ขีดกว่านะขีดกว่านะ โอ้โหตะกี้แสดงว่าถ้าเกิดเราขับพลาดอีกนิดนึงนะ เราได้เราได้เข็นกันแน่
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะเจริญจิฟฟี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เก็บบัตรเครดิตก่อนนะเดี๋ยวไปกันต่อเลย นะครับเทสได้ให้ดูยาวๆเดี๋ยวจะไปเข้าทางเอ่อรถติดปะเนี่ย เดี๋ยวไปเข้าทางตรงเซ็นทรัลบางนา นะใครที่มาจากเซ็นทรัลบางนานะเดี๋ยวผมพาไป test ได้รถนะ test จริง ขับจริง แล้วก็ซื้อจริง นะครับจองจริงไหม เอฟ ซี จองจริงไหมบอกหน่อย แป๊บนึง นะ มีโควิดนะพี่ความความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะ ถูกไหมถอดแมสได้แล้ว นะครับเจอผู้คนก็ใส่แมสถอดแมสเข้าไปนะฉีดแอลกอฮอล์ให้แน่น ล้างมือให้หนัก นะครับ โอ้โหกระจกข้างใหญ่ดีว่ะ มิน่าล่ะคนเขาชอบชอบรถเจ็ดที่นั่งใหญ่ๆกัน คือมันขับแล้วมัน เหมือนมันไม่ต้องมองทางอ่ะ โอ้โหติดอ่ะโอ้โหถอนตัวไม่ทันแล้ว กลับตัวก็ไม่ได้ เนี่ยดูดิกระจกข้างใหญ่มากเลยนะ เวลาวิสัยทัศน์มองมันมันง่ายกว่าไงนี่ดูดิเห็นในเห็นแท็กซี่ทั้งคันนะ โอ้โหคลิปนี้สงสัยจะยาวหน่อยมีครึ่งชั่วโมง ก็ดูดูกันด้วยแล้วกันนะพี่นะทำมาแล้วโอ้โหรถมันติดสามเจ็ดเก้า แต่ถ้ามันติดนานเดี๋ยวผมตัดต่อให้ แต่ถ้ามันติดไม่นานพอไปได้ก็ยิงยาวเลย นี่แหละ Bangkok City ดุจเทพสร้าง เออเป็นไงดุจเทพสร้าง เออ เนี่ยไม่มีสั่นนะดูนะรถไม่มีสั่นนะนิ่งนะ แล้วรถบ้านนะไม่มีสั่นนะแอร์บงแอร์แบ็คครบหมดนะ ขับดีนะเนี่ย ดูดิจอดไม่มีกระตุกแอร์เย็นเพลงเพราะโอ้โห happy เลย มันติดอะไรวะ เนี่ยผมจะเลี้ยวซ้ายนะนี่เขาติดตรงกันใช่ไหมตรงไปไหนเนี่ยเทพารักษ์สมุทรปราการเหรอ โอ้โห ติดทุกวันนะตรงเนี้ยติดมาหลายปีแล้วด้วย ติดมา โอ้โห กี่ปีแล้วไม่รู้อย่าใช้คำว่าจำความไม่ได้ดีกว่า สะพานเส้นนี้ก็สร้างมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้ว ใช่ป่ะ โอ้โห ไม่มีกำหนดเสร็จ ในกรุงเทพนะพี่นี่กรุงเทพนะ โอ้โห เอาเอามาแล้วไปแล้ว นี่เพราะผมเลี้ยวซ้ายผมไม่ได้ตรงกับเขาไง เดี๋ยวผมวนซ้ายกลับร้านผม วนซ้ายปรับกลับร้านแล้วก็เดี๋ยวพามาดูทางบางนาตราดเผื่อใครมาจากทางบางนาตราดนะเผื่อใครแวะเข้ามาเขาเรียกว่านะเดินเซ็นทรัลบางนาเสร็จเฮ้ย แวะไปหาพี่เสือเขาหน่อยดีกว่าไปถ่ายลงถ่ายรูปกินน้ำกินท่ากันได้เอาไปจัดมาดิ ว่างๆไม่มีอะไรทำเสาร์อาทิตย์หยุดไม่มีอะไรทำมามาจอง อยู่ทุกวันแหละครับ ผมไม่อยู่ลูกน้องผมก็อยู่เปิดทุกวันไม่มีวันปิด นะแต่ถ้าเกิดอยากเจอโตชัวร์โตเป็นๆโทรมาเลย อยู่แต่ส่วนใหญ่ผมก็อยู่อยู่แล้วนะนอกจากว่าผมจะไป ท่องเที่ยว แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปท่องเที่ยวหรอก ตอนนี้ผมเป็นเด็กเซ็นทรัลบางนาแล้วไกลสุดก็เซ็นทรัลบางนา โอ้ ไปทุกวัน ก็เดินทางกลับบ้านนะ ไม่ดูดิ ดูดิ ขับรถปล่อยมืออะ นี่ไม่โดนตำรวจจับแต่ถ้าเกิดขี่มอเตอร์ไซค์ปล่อยขี่มอเตอร์ไซค์ปล่อยมือโดนตำรวจจับปะ ไม่จับเหมือนกัน เห็นในคลิปเต็มไปหมด มาพี่ดูเลย เดี๋ยวผมทำความเร็วให้ เดี๋ยวหาว่าเฮ้ย ตัวนี้ทำความเร็วได้ไหมจัดให้ แต่มันจะมีพื้นที่ให้ผมทำหรือเปล่า อ้าว เขาบีบแต่ใคร โอ้โหรถเบนซ์ออกมาอย่างนั้นก็สมแล้ว เจ็ดที่นั่งผ่อน หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นคันนี้คันเดียวสีขาวเดิมทั้งคันสีขาวด้วยนะครับไม่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรรับประกันสองปี สองหมื่น โลย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารับประกันสองปี สองหมื่น โลและรับประกันหนึ่งร้อยแปดสิบรายการมีปัญหาอะไรไม่ต้องโทรหาผมโทรเข้า call center ผมมีแผนกโทรเข้า center รองรับ ผมก็พูดตรงผมไม่ใช่ช่าง พี่ขอโทรเข้า call center ปุ๊บมีช่างรับรองโอ้โหโคตรสะดวกสบาย มีปัญหาโทรไปปุ๊บ รถวิ่งไปปั๊บโทรไปหาปุ๊บรถวิ่งไปปั๊บโอ้โห ไปเสียสมมติอ่ะ ของผมนี่ทำได้ทุกอย่างนะช่วยเหลือทุกอย่างนะ นะครับยิ่งกว่าช่วยเหลือบัตรยิ่งกว่าบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินนี่จะบอกให้ แล้วผมอะทำมาครบหมดทุกอย่างแล้ว อันนี้ผมว่าดีที่สุด คุ้มที่สุดคุ้มสำหรับลูกค้านะไม่ได้คุ้มสำหรับผมเพราะผมจ่ายตังค์เยอะ ในการทำ แต่มันได้ดีสำหรับลูกค้าถ้าเกิดมันดีสำหรับลูกค้าผมก็แนะนำว่าดีก็ทำไปเถอะ นี่ไงนี่ไง X X Accord จี แปด Gen แปด เหมือนรถที่ร้านผมเนี่ย Accord ใครหา Accord Gen แปด อย่างนี้อยู่มาเอาไปมีมี สองจุดสี่ โอ้ Accord Gen แปด ถามราคาได้หรือว่า ไม่รู้คลิปนี้ออกก็ติดจองไปหรือยังคนถามถล่มทลายระเบิดระเบ้อไปเลย Accord Accord Camry พิมพ์นิยม Civic โอ้โห แล้วผมขายรถตลาดคือหนึ่งเน้นคุณภาพสองราคาไม่แพงสามเดิม สี่รถบ้านหายากหน่อย แต่ว่าคุณจะได้รถบ้านคุณภาพดีไป นะผมผมซื้อขายรถบ้านอยู่แล้ว นะครับ ใครที่ทำรถบ้านก็รถบ้านก็ดีอ่ะพี่นะปัญหามันน้อย เพราะรถมันใช้งานตลอดเหมือนมันเหมือนคนอ่ะมันได้ออกกำลังกายตลอดมันได้วิ่งตลอดเวลาผมว่ามันดี พี่เสือว่าดีทุกคนก็ว่าต้องว่าดี <laughs> เอาแล้วเห็นไหม มาได้เลยใครมาเซ็นทรัลบางนาแล้วก็ ยังไม่อยากกลับบ้านไม่มีอะไรทำโทรหาพี่เสือเขาสักหน่อยดีกว่าเผื่อใครไม่รู้เบอร์โทรศัพท์ผมแต่เบอร์ผมหาไม่ยากนะศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 หกไม่ต้องกลัวผมไม่มีเปลี่ยนเบอร์ไม่มีปิดโทรศัพท์ เพราะว่าอะไร ผมไม่เปลี่ยน ถูกไหม พี่ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ย ใช้โทรโทรอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปปิดเบอร์ทิ้งหรอกพี่เบอร์ สี่หก วี ไอ พี ไม่มีใครไปปิดเบอร์ทิ้งหรอกเพราะผมตั้งใจมาทำค้าขายแบบซื่อสัตย์สุจริตรับโทรศัพท์ได้ตลอดเวลาผมไม่กลัว ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เหมือนคนอื่นเขาทำกัน ใช้ <laughs> พูดไปแล้วเรื่องจริงนะเนี่ย ที่อื่นนะครับใช้ซิมอันนึงเสร็จอะผมบอกโอ้โห เขาพวกพักพวกกันแซวกันเอ้ยเขาบอกใช้ใช้ซิมเปลืองนะ ซิมหนึ่งอันลูกค้าคนหนึ่งใช้ใช้เสร็จปุ๊บหักทิ้งหักทิ้งหักทิ้ง ต้องติดต่อกลับไม่ได้แล้วขายแล้วก็แยกย้ายเลย เขาขายแล้วแยกย้ายไม่มีไม่ต้องติดต่อมาใช้เสร็จแล้วหักทิ้งโอ้ผมนั่งโอ้โหไอเราอย่างเราทำไม่ได้เราออกหน้าจอออกหน้าสาธารณะ เราก็ขายรถเราก็ขายรถดีขายรถเกรด เอ ใช่ไหมครับเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเล่มผมพร้อมโอนทุกคันซื้อสดอะลูกค้าเนี่ยไปถึงบ้านปุ๊บลูกค้าได้เล่มปุ๊บโห เนี่ยเชื่อไหม ปากนี่นะฉีกยิ้มแก้มฉีกถึงหูอะจริงๆอะ เขาเขาบอกว่าพักพวกเขาปีหนึ่งยังไม่ได้เล่มเลยพี่โอ้ผมบอกว่าพี่ซื้อรถอะไรปีหนึ่งไม่ได้เล่มเขาเงินพี่ไปหมุนหรือเปล่าผมไม่ต้องเอาเงินพี่ไปหมุน ได้ซื้อปุ๊บเล่มมาปั๊บ โอนโอนโอนให้ซี่พี่เสร็จนะครับโอนให้พี่เสร็จเอาตากล้องถ่ายไปข้างหน้าหน่อย เอออย่าถ่ายพี่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี เบื่อ เอฟ ซี เบื่อผมวะเนี่ยเจอกันทุกวี่ทุกวัน ดูเลยเนี่ย ถ่ายให้เห็นกันจะพี่ได้เห็นรถเลยของเราเข้าอ่าบางนาตราดซอยยี่สิบสามป่ะ ยังจำไม่ซอยไม่ได้นะ โอ้โห บีบซ้ายบีบฝาเลย ไรเดอร์ไรเดอร์อย่างนี้ก็กู้ได้นะขับรถตู้ส่งของก็กู้ได้ เนี่ยพนักงานปั๊มเอสโซกู้ได้ พนักงานขับรถแท็กซี่กู้ได้ มีไอ้ใบใบหน้าปกเหลืองเนี่ยกู้ได้ อ่า ทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเกษตรอาชีพเกษตรกร ผมใช้คำว่าอาชีพเกษตรกรแล้วก็จะได้ครอบคลุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปลูก อ่าเลี้ยงปลา ตัดตัดหญ้าอะไรทุกทุกอย่างเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับขอสมุดเล่มเขียวให้ผมจบเลยใบใบใบเกษตรกรสมุดเกษตรกรอ่ะมาให้ผมผมเคลียร์ให้ได้หมดเตรียมรับรถได้เลย นี่บางนาตราดซอยยี่สิบสามซ้ายเป็นซ้ายเป็นเซ็นทรัลขวาเป็นบิ๊กซีใครเดินบิ๊กซีเสร็จมาหาผมใครเดินเซ็นทรัลเสร็จมาหาผม สวยไหมล่ะเนี่ยนี่ทางเข้านะถ้าเกิดใครมาจากถนนใหญ่วิ่งเข้ามาทางนี้ผมเข้าได้สามทางดูคลิปผมไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะบอกทุกทางทุกทางทุกทาง โอ้โห สุดในรุ่น ไม่ต้องตัดเดี๋ยวเอาเรียวๆลงยาวเลย เป็นไงวัยรุ่น จริงๆใครเจอรถเต่านี่ต้องหยิกนะแล้วขอพรนะสมัยก่อนนะ รถเต่าบิทเทิลบิทเทิล สีเหลืองสวย ราคา ราคาไม่น่าคบหาตกหน้าใจหาย ขับรถไปวิจารณ์รถชาวบ้านเข้าไปโอ้ โมบิโอผมมีนะ เดี๋ยวขับผ่านเจอรถไหนที่เต็นท์ผมมีผมก็พูดหมดโมบิโอผมมี เออโมบิโอผมมีไอไอ Accord Gen แปดผมก็มีอยากได้ตัวไหนก็ทักมาได้เลย ทุกอาชีพออกได้หมดไม่จำเป็นต้องมีเครดงเครดิตนะมาเอาได้เลยนะครับเรียวๆนี่พี่ดู พามาขับรถเล่น นี่ดูดิ ไม่ปรับนาฬิกา กี่โมง โอเคนี่นาฬิกาตรงแล้ว อืม สองจุดศูนย์ศูนย์ น บ่ายสองเป๊ะตอนอัดคลิป เนี่ยปรับนาฬิกาให้เสร็จสับเรียบร้อย ถูกใจไหม นั่งขับรถไปพี่เสือปรับนาฬิกาให้รถผมออกไปต้องสภาพอย่างนี้ ทุกอย่างต้องครบทุกอย่างต้องเซต นะครับใครอยากได้ก็ส่งฟรีทั่วไทยนะเหนือใต้ออกตกไปได้หมดนะครับพี่ดูดิร้านอาหารเต็มไปหมด เต็มไปหมดนี่ใครมาถึงเนี่ยผมบอกทางให้เนี่ย เค เค พี่เห็น K เค บี บี คิว เนี่ยอ่ะใกล้ถึงแล้วพี่ตรงไปหน่อยจะเจอร้านดังเขาเรียกป้านึก อะไรอะไก่ไก่บ้านย่างเขาสวนกวางโอ้โห ทำไมไม่ไม่เอาชื่อง่ายๆแต่คนกินเยอะมากเลยนะ คนกินเยอะมากเลยนะดูดิ ร้านนี้กลางวันนะ กลางวันนะมีรถเกือบสิบกว่าคันนะ อันนี้พอตรงไปถึงปุ๊บอ่ะคราวนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆของผมก็ตรงไปตามทางก่อนร้านผมนะพี่ตรงมาตามทางตรงมาตามทางก่อนตรงมาตามทางก่อน ตรงมาตามทางก่อนเห็นไหม ลูกค้าทักมาเต็มไปหมดแล้ว อยากได้ต้องรีบนะจ๊ะ อือไม่หยุดไม่หย่อน เนี่ยพี่ดูพอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บด้านขวาเป็นอบอร่อยด้านซ้ายเป็นเซเว่นทำยังไงพี่ตรงเข้าไปเลยอย่าไปเลี้ยวนะเลี้ยวโอ้โห เฮ้ย มีวงการแก๊ปอย่างนี้ด้วยวะ เพิ่งเคยเห็นอ่ะเดี๋ยวพี่ดูนะเดี๋ยวผมไม่เหยียบเบรกนะตรงนี้จะเป็นลูกหลุมๆนะอ่ะดูนะใส่เลย ไม่หลุดโค้งหนึบใช่ป่ะอย่างนี้เรียกไม่หลุดโค้งหนึบ เพราะผมไม่ได้เบรกผมปล่อยเลยแล้วก็จับพวงมาลัย นะสุดจริงๆคันนี้ Innova เจ็ดที่นั่งใครหาอยู่ก็ นะขอให้คิดถึงผม นะครับรถสวยเบนซิน ใช้ดี บอกต่อด้วย นะใช้ดีบอกต่อด้วยนะครับเจ็ดที่นั่งผ่อน หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นพี่ พี่จะไปหาจากไหนอ่ะ โอ้โหจะเข้ายากๆนะเนี่ย ไม่ได้ยากเกินฝีมือผมหรอก นะนี่ อืม อ่ะโอเค นะครับถึงร้านแล้วนะครับก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับถ้าเกิดใครมาไม่ถูกโอ้ย ใครมาไม่ถูกร้านผมนะใครมาไม่ถูกก็พิมพ์ Google Map มาง่ายๆนะครับศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะพิมพ์มาได้เลยศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะเอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษทีครับ พิมพ์มาว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือหรือว่า Tiger Used Car เนี่ยภาษาไทย Tiger Used Car ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ นี่เรื่องรถไว้ใจพี่เสือก็ Tiger Used Car พิมพ์อันไหนมาก็ได้ถึงหมดแล้วเดี๋ยว Google Map จะนำทางมาหาผมถึงที่ร้านแต่ถ้าเกิดใครอยู่ละแวกนี้รู้จักอยู่แล้วก็แวะแวะไปผ่านมาก็มาสอบถามได้อยากจะได้รถเท่าไหร่เพราะเรามีจำหน่ายในพี่ดูดิอืดอืดเต็มเต็มไปหมดเต็มไปหมดเก๋งเล็กเก๋งใหญ่กระบงกระบะหัวเดี่ยววัยรุ่นทำกินแคปผ่อน หกพัน มีหมดแต่สำหรับวันนี้ ผมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ Tiger Used Car ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกช่องทางของผมนะครับเพราะผมลงคลิปทุกช่องทางฝากสวัสดีด้วยนะครับ TikTok ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับแล้วเจอกันใหม่